เปิดพอดแอร์ก่อน
ไม่หนาวหรอกพ่อผมปัดไปทาง
บ่เปิดบ่ได้มันสิหายใจบ่ออก
ไอ้เธอ
<chuckles>
วิ่งดงดงดงเลย
เตอเตอวิ่งไปไหนอ่ะฮะ มันหางจุกตูดเลยนะ โอ้โหใบบักยมขูลงมา พ่อใหญ่นี่บ่มาเลยว่ะ มึงเอาไปจอดไว้แน่นอน ผู้ใดนอ ผู้ใดนอเอ้ยไปละ มีเสียง ชิว ชิว
สวยมากอ่ะ
มันหนาว
สวยมาก
เมืองหนาวเมืองหนาวเมืองเย็น บ่หนาวเท่าไหร่ แต่ก็พอดี
ไม่พอดี
อากาศส่ำนี้พอดีบ่หนาว มาเด้อท่านระบบ โอ้น่ะเสียงหมากยมอยู่หลังคารถ อยู่หลังคารึอยู่กระบะบุ
นี่ก็ สวย เฮ้ ดู สวยมาก
โอ้ยเธอสวยเธอว่า พู้นน่ะเสียงหมากยมอยู่เทิงหลังคารึอยู่เทิงกระบะบุ <chuckles>
ยิ้มแย้ม ผมอยากได้กล้องผมไม่อยากได้โทรศัพท์ เพราะกล้องมันสวย
เอ้า
ตุง
มออัน เขาบังเลยเนาะ
ท้องฟ้าตรงนี้ไม่สวยเลยอะ ดู นี่ชัดแจ๋ว
มันก็อย่างนั้นแหละซื้อโทรศัพท์มาแต่ว่ามันต้องเบิ่งดูแรมว่ากี่แรม
มันก็ยังไม่เต็ม
ถ้ามีแรมเยอะมันก็เก็บรายข้อมูลได้เยอะ สมมุติเขาเบิ่งแรม
ไม่
สง เอ๊ย สงพะนะ ปีใหม่นี่เขายิ่งจะลด ล้างสต็อกเยอะแยะเลยเดือนหน้า ถ้าอยากได้ มาอีกแล้วรถน้ำมัน รถเข็นน้ำ เข็นน้ำ เข็นน้ำ อือฮึ 5 โมง มื้อนี้ออกมาเร็ว 1 โมง 1 โมง ถ้าโมง 10 โมง 10 ติด
แต่หลังโมง 10ไม่ค่อยติด
ก็ติด มื้อวานนี้จนสิฮอด 2 โมง ออกมาส่ำสารใกล้ๆ โรงเรียน 4 กิโลหนึ่ง โรงเรียนแค่ 4 โล ฮัลโหล ฮัลโหล
น้องแคมเขาไม่ยึดโทรศัพท์ดีนะ แต่โรงเรียนหอมอาจจะไม่ยึดไง
ก็ได้ เข้าค่าย
เออ
วันไหน
ไม่รู้ แต่เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ไสคือว่าสิแข่งกีฬาเดือนนี้
ก็เร็วๆนี้แต่ยังไม่ใช่เดือนนี้ไง เพราะเดือนหน้าก็ไปดี
มักไปหน้าหนาวดอกครู
โอ้ยลืมมันนั้นอีกแล้วโอ้ช่างมันหักคะแนนไปเถอะ อยากหักก็หักให้ไม่ต้องไปหรอก หักไปเถอะเหลือ50คะแนนไปเถอะ ตอนม.2เทอม1เป็นเด็กดี คะแนนไม่ติดลบ แต่ตอนนี้ติดลบแล้ว เปิดยังไม่ถึงครึ่งเลย ลบซะแล้ว เพราะครูเขาเก่งแต่หักคะแนน
บ่ได้เก่งสอนแม่นบ่ เข้าใจอยู่ดอก ครูบ่ค่อยเก่ง แต่ขนาดสอนนักเรียนบ่ได้ ถ่ายแต่รูปมาให้ผู้ปกครอง งั้นเขาจะบอกว่าเป็นครูได้ยังไง ครูสอนมันต้องสอนเด็กให้เด็กมันกลัว ไม่ใช่สอนไม่ได้จะไม่สอน บ่งั้นเขาสิเอิ้นว่า ส่ำพ่อแม่ไว้สอนลูกสอนหลาน คุณครู แต่กลับไม่อยากสอน ขี้เกียจสอนเด็ก เบิ่งแล้ว มื้อนี้สิได้ไปเอา ทะเบียนรถอีก มื้อวานเข้าไปเอาก็ได้ลืม เพราะใบจ่าย เงินเขา 5,000 กว่าบาทเนาะ 5,890 ท้องฟ้า คืองามแท้วะ ฟ้าสวย จะกไลก็เลิกไม่แน่น
เมื่อวานมะนาวเพิ่งไปเมื่อวานเอง
ไปไหน
เข้าค่าย
อ้าหลานยายเขาไปตั้งแต่วันจันทร์
แต่มะนาวบอกพ่อมะนาวว่าถึงเมื่อวาน แล้ว
จึงจั่งใด เขาไปเข้าค่ายอยู่ในอิหยังอาต่อบอกอยู่เมื่อวาน
เขาตีเหยี่ยวเขาไม่อยู่เขาบอกเพื่อน แต่อาจารย์บอกว่าถ้าไม่ดื้อเดี๋ยวก็ไม่เยอะ ไม่ได้ไม่เหลือห้องหอ ห้องอื่นอาจจะได้เล่น ห้องหอไม่เหลือ
งบไอ้ทัศนศึกษากับงบไอ้ไปเนี่ยน่าจะเลิกได้นะ
ไม่เลย
เอาเงินแจกเด็กน้อย
ไม่ดี
คนละพันหัวหนึ่งรถทัวร์เนี่ยรถทัวร์
ไม่อยากได้เงิน
รู้ไหมว่าไปแต่ละครั้งน่ะมันกี่บาท
ไม่อยากได้เงิน รัฐบาลออกให้
ก็รู้อยู่ว่ารัฐบาลใช้สิ้นเปลืองเรียนก็คือเรียนอยู่ในห้อง
ไม่เขาก็อยากให้นักเรียนไปรู้สถานที่ต่างๆไม่ได้อยากให้อยู่แต่โรงเรียน
เด็ก เด็กเห็นไหมเด็กน้อยทุกมื้อนี้เกเรก็ญ้อนจั่งซี้
มันเกี่ยวอะไรกับการเป็นทัศนศึกษา
โอ้ย ก่อนบ่เห็นมี เด็กน้อย สมัยก่อน จบ ป.2 เพิ่นยังอ่านหนังสือออกเนาะ
มันก็อ่านออกไหมล่ะ
ไม่ได้มีดินสอซ้ำ สมัยนั้น จ๊ะเอ๋เจ้า
เขาติดฟิล์มไม่ได้ฟิล์มแม่งลอกไม่ออก
วันนี้กี่โมง
ไม่รู้วันนี้ซ้อม ก็เลยใส่รองเท้านี้มา
ซ้อมวันเดียวนี่นะ
แล้วก็อาทิตย์หน้าอีกไม่เลย
ซ้อมเฉพาะวันพฤหัสนี่แม่นไหม
เออ
อืม
แต่เหลือวันเดียวไงอาทิตย์หน้าก็แข่งละ
แล้ววันจันทร์วันอังคารที่แล้วไม่ได้ซ้อมแล้วทำไมต้องให้มารับ4 โมง
อะไรวะ เดินตลาดไง แต่วันนั้นก็เลิก4 โมงด้วย ปากบ่อยว่าเดี๋ยวปล่อยเร็ว เขาโกหกตลอดนั่นแหละ ถ้าพี่พัดมาเขาก็จะปล่อยจริงแต่ถ้าพี่พลอยมาเขาเลท แต่พี่พลอยชอบมา อยากให้พี่พัดมากกว่า พี่ชีก็ได้อยากให้พี่ชีมา พี่ชียิ่งปล่อยเร็ว ปล่อยบ่าย 2ปล่อยเร็วอะไรก็ไม่เกี่ยวหรอกวันนี้ของอ่ะ วันนี้ซ้อมหนักเพราะว่าวันเดียวซ้อมวันเดียว อาทิตย์หน้าก็แข่งแล้ว จับมือไม่แข็งก็ให้ออกมาวิ่ง ถึง
รู้
หอมจะเคยไปแข่งแต่มันก็ไม่ได้
รู้ไหมการแข่งการซ้อมอ่ะมันต้องซ้อมทุกวันก็จะแข่งได้
เฮ้ ไม่ซ้อม ไม่จับมือไม่ได้จับไม้ไม่ได้ ครูเขาบอกวิ่งได้แต่ว่ามือไม่ได้
ก็นั่นแหละก็แค่ซ้อมอาทิตย์เดียววันเดียวเองอาทิตย์หนึ่งมันจะเก่งได้ไงเขาขนาดเขาซ้อมทุกวัน
ผมซ้อมเดือนหนึ่งยังไม่ได้เลย
ขนาดเขาซ้อมทุกวันเขายังไม่เก่งเลย
ผมซ้อมเดือนหนึ่งยังไม่ได้เลย
มีที่ไหนนี่แหละเพื่อนว่าคู่ขี้คร้านฝึกเด็ก
ไม่ใช่ครูพี่เขา
ก็นั่นล่ะ
ครูเขาให้พี่เขาหมดเลยยกให้ดูแลหมด
ก็นั่นแหละก็คู่ขี้คร้านไง ก็เลยยก
เอ้า เขาให้เอาสีกันเองเขาให้จัดกันเอง เขาไม่ได้ว่าเขาขี้เกียจเขาก็ยืนดูถ้าครูเขามานักเรียนจะกล้าร้อง
ถ้า สมมีคนมีครูอ่ะ มันต้องมีครูเลยมาสอนก่อนเด็กน้อยมันถึงจะเล่นได้
เอ้าอะไรมันเกี่ยวอะไรมันไม่เกี่ยวเลย
อืม ทำไมจะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แสดงว่าครูโรงเรียนนี่สอน บ่พัฒนาตัวนี้
เอ้าก็สีเขาก็อยู่กันเองสิ
มันต้องมีครูคอยสั่งบอกพร้อมเวลา
สั่งบอกทำไมล่ะก็เขารู้กันแล้วอ่ะก็เขาเป็นพี่ม .6 เขาก็รู้ทุกอย่างสิโอ้ยอาจารย์นี่มาทำไมวะ
มาซ้อม เขา เสียงเพลง มาทักทายกดถูกใจให้หน่อยสิ คือยิงแท้น้อ บ่เป็นหยังขึ้นอยู่กับท่านระบบเนาะ ปะโถวิวงามแท้คืออยู่บ้านแต่ว่าแบบ มีสวนกล้วย มีสระน้ำมีเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยคอยขับรถเถียงนาน้อย คอยคอยคอย ไปเลยบัดนี้ ไปข้างหน้านะ ครูอะไรคือจ่อยแท้น้อ ทางใดน้อหนาวบ่น้อหนาวบ่น้อมาเว้านำกันเองแหน่ เอาไปจ่อยไปเบิดซ้ำ ข้อยก็ไลฟ์ไปซื่อๆนี่ล่ะ ไลฟ์ไปไลฟ์ไป นี่ล่ะการไลฟ์สดมันยิ่งทรมาน <laughs> ไลฟ์สดแบบ ถ้าเราบ่มีอิหยังแบบ มันก็คือว่า แต่ไม่เป็นไรหรอก มัน ความอดทนของคนเพิ่นให้มาอย่างนี้อยู่แล้ว มนุษย์มนาเนาะ ใช้กรรมใช้เวรต่อไป อยากครอบอยากได้ไผก็ได้ กินก็กินนิดเดียว แต่หาเบิดมื้อเบิดเว็น พม่า มีกับข้าวพม่า ข้าวพม่า มะพร้าว ตอนนี้มะพร้าวถูก เร็ว มื้อนี้มาเร็ว เมื่อวานนี้ตีชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ ไปกลับ ตอนนี้โมง 10 โมง 18 หนาวบ่ หนาวบ่ รายงานตัวแหน่ เว้านำกันแหน่เด้อ ผู้ใดเอ่ย ผู้ใดบ่ลงมาเว้า อย่าจอบอย่าแอบ ข้อยบ่มีไก่ให้ลักเด้ ข้อยบ่มีไก่ให้ลักเด้ อย่าจอบ ลงมาแหน่ อยู่เทิงข้างบนนะ ลงมาแหน่ เบื้องบน <laughs> เอาแม่สาวแย่ เอาแม่สาวเด้ แม่สาว หมู่บ่แม่สาวสิแย่ลงมาเด้ ก็เว้านำข่อยแหน่ อย่าเด็ด ข่อยสิเอาไม้สาวแย่ลงมาเด้ แย่คือแย่ไข่มดแดงเด้ เอ็น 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 นี่คือสิได้ไปมอเตอร์ไซค์ตอนเย็น อู้ ลืม แต่มันเป็น ไม่เป็นไร ห้าคน 6 7 8 9 10 งึดผู้เพิ่นไลฟ์เบิดมื้อเนาะ เพิ่นคือบ่เมื่อยเว้าวะ ข้อยอยาก คือบ่มีคนอยากเว้านำ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะหยังน้อ เพิ่นแหล้ว เป็นเพราะว่าเพิ่นบ่รู้จัก เพิ่นลืมระบบ ระบบลืมเนาะ ใจก็ไม่มี บ่มีน้ำใจแท้เนาะ วักว่า เด็กน้อยเด็กดาก ฮอดเรือน20 นาทีข้อยก็สิลงแล้ว ไลฟ์ไปกลับเฉยๆ เพื่อเปิดค่าการที่จะเห็นข้อย แม่นบ่ บ่อยากเห็นก็บ่เป็นหยัง ข้อยเว้าได้ บ่เห็นแต่เขาเป็นบ้า เขาได้เงินอยู่นั่น อากาศ เขาบอกว่าถ้ากล้าบ้าก็ได้เด้อ ถ้าไม่บ้าก็ไม่ได้ เรียบๆ ไม่ได้หรอก แต่จะบ่เห็น จ๊ะเอ๋ ให้เบิ่ง ให้ดู รถอะหยัง รถอิหยัง เอา พอแล้ว ดีกว่า